จงนำกันมาเรียงยำลำ
แล้วแต่เพิ่นขึ้นล่ำหมดตัว เออ บ่มาถูกกินข้าวบ่ละค่ะข้าวกับน้ำ
โอ้ ย น้อ
แล้วแต่เด้อค่ะเลี้ยวหาไปหาเขาบ่มี
คนฟัง เอ่ย
ไปฝาก
แต่แม่นว่า นอนายสาธุสาผู้ขายย่อมือน้อมคุณผู้ทุกเหล่าคุณพระพุทธเจ้าจงมาคำซอยสู้คุณครูทานอาจารย์สอนสั่งมือสั่งบ่ยันสิแข่ง
เอาเงินไป
เขา ออกปากบอกให้มีผู้เป็นทางของสิทางหรือทางกายสิมีเบอร์พัง อีกทางหนึ่งของสิตัดหัวสู่ตังผู้สอนสั่ง ได้ได้ยกขึ้นตั้งแนวหน้าว่านี้เกิดชาตินี้ชีวิตความฝันความฉันนั้นคือคุณตาดีนางบ่สู้ผู้ไอ้คู่ยังสิหนีไปทางทางวิชาอาคมให้มันลุ่มเต็มลาวให้มาจับจ้องเล่าว่าใส่แขนดีหน้าบัดนี้สู่การคุณครูสาธุเด้อผู้หลวงให้มัน
คนมา
หัว กำไฟควายถือเต่าดาบกากำไฟไหนถือเมฆาลากำไฟกลางถือไว้แก้วขาลำแล้วสู่กันนางทางขวาซ้ายถือฟอนแอนใส่แก้มบ่จันทองไทยไว้ลงพวกอยู่ทรงเห็นบ่พรหมาเทวดาอาหาคักแท้นอมาแล้ว มาเป็นแถวจังละมาเป็นจุงแล้วเบิ่งหน้าน้ำกันนอบ่รุ่นฟังไงมาเด้อเทพทองไทยมาลงให้ข่าวปางอยากขี้สร้างกะสิแต่งแกงหับกับสุราของกินสถานเฮายังมีทั้งสวยเอ้ยนอทั้งผ้าแพรว่าผ้าบอนนางสวรรค์แท้แท้มาแม่สิอยู่ยัง นาบยามมีกำลังอวยลงมาฤาษีนาสีเขียวเทพนีจันทานลีลายาเชิญพระองค์ลงแทนมาอยู่แดนทองคุ้งทรงของทองคำเมื่อนี้ผู้ขาว่างหาขี้ดินขี้คนมาบันดลหัวใจให้ลงไปคือเงาตามฉันลำมาเลยส่งที่มนต์ตะกอนพนมก่อนใส่ฐานผู้มาลองแข่งขันเว้าทอนั่นสินอมแนมแนมนำเว้าทอนั่นสินอมแนมแนมนำแนมนำหกของแนมมานำสู่ลุยนางนอแนมนำแนมนำบางหมอลำบ่จอยแนมออกกระสันตามเมื่อนี้สู่เลิกลำเผยพุทธรังสีเบาคำก็เป็นคิดหนึ่งดอกเด้อค่ะเมืองไฟฟ้าจังสีลาพ่อแม่ทั้งกับแฟนพี่น้องมาม่วนพร้อมกัน มาม่วนพร้อมกันสีหน้านวลแทนสอนใจนา
ลงไปเถอะลูก คือลงไปแท้
ฟังสิจานำเรื่องพระบาทาห้อยพระบาทพระท่านสั่งวาดไว้แต่เข้าโดนนานจับเก่าตั้งแต่เข้าก่อนก่อนเห็นเพิ่นอย่าเป็นห้อยถึงจารึกห้อยลงไว้ให้ฝูงคนไปไหวไปล้นหนุนทรง ให้ฝูงคนไปไหวไปล้นหนุนทรงห้อยพระพุทธองค์นี้ก็ใส่แน่เจ้าคนเฒ่านั่งฟังเพิ่นสาเด็จไปกำแพงหัวผังกู
เพื่อนชาย
สาเด็จไปอยู่กันคนสันบอนบานหูตานคำแถลงคนแม่นบอเจ้านามขึ้นชื่อดอกเตอร์ลุงเอ๋ยซื้อเอาเด้อพี่น้องลุงป้ายาอาบอนนั่นนะพญานาคแสดงแปลงเป็นสีพระ
แม่นบ่เนี่ย
เอา มาเลยบ่อ้ายเอาสวัสดีจ้า
จ้า
ไปเด็ดเพื่อนว่ะ
อ้างว่า
สองรถจอด จอดพี่
ละก่อนแบบเก่าสืบไว้ให้หมู่เจ้าฟังเลยได้ม่วนหูฝากผู้รู้พวกท่านคณาจารย์หนูกายังเย้าไว้ฝากตนเอาไว้ให้สนับสนุนให้ผู้เยาว์ไว้เกิดใหม่ขอแรงบันดาลใจกับพวกญาติพี่น้องขอให้ท่านส่งเสริมหนูได้เริ่มเรียนใหม่คือล่ำก่อนให้เป็นศิลปะอยู่อีสานนานมือให้คนลือคนยองศิลปินบ้านพอหนูเป็นหลักเรียนป.ประถมไว้ดอกค่ะแต่อยากขอฝากไว้อะไรถิ่มปล่อยวางฝากไว้บ้างเด้อคุณพ่อคุณตาอย่าพากันลืมไล่ให้มวนเสียงแค้นพองอย่าได้พากันเห่อนำเพลงพวกฝรั่งอย่าลืมหลังบักตู่ผู้เคยได้ใส่ไทยเปรียบนี่ได้คือดังหมอลำก่อนอย่าได้ไล่ล่าป่าปล่อยไล่ว่างถิ่มให้พากันคงไว้หมอลำก่อนแต่ปูฝากไว้แน่เด้อหมู่พวกอย่าไว้รุ่นข่อยมาลองแม่มวนหลายมวนหลายมาลองแม่มวนหลาย พบแล้วจากไม่อยากจะพบเสียเลยเธอเอ๋ยไม่น่าพบกันเลยเรา พบอย่างนี้ไม่น่าจะมีมันเงา โธ่เอ๋ยสองเราจากกันไม่ได้สั่งลา มองดูฟ้าเห็นจันดาลาน้องได้นั่งจมกกตมแต่นอแต่ใบหน้าซื่นบานคิดทอดบ้านพ่อแม่ยังพอทนแต่คิดถึงคนรักหักบ่มีย้ำเศร้าบอกเบาแต่ใจเพ้อ เมื่อมองดูจันทร์ที่มันลอยโอ้จันทร์ดวงน้อยรู้ไหมฉันก คอยแต่ใคร แสงจันทร์ส่องลอยเลื่อนเคลื่อนไป แต่หัวใจ ของฉันยังอยู่ที่เธอ จันทร์มันเคลื่อนยังกลับขึ้นมาเห็นหน้าอีกไหมแต่ตัวไอ้นั้นไปแล้วบ่มาจากลาลาบ่เอิ้นสั่งบ่คำจำบ่นอความรักบ่ค่าแค่สิกินได้บาดว่าไปสั่งมาคือไปจอยใจไอ้ใจส่งมาเป็นลอยลอยบ่เห็นอายเอิ้นสั่งบาดเธอฝนจากฟ้าส่งมาเอิ้นสั่งกันอายจากน้องบ่เอิ้นสั่งคือลมฝนสิไล่ลานี่ก็ยังมีลมพัดสั่งกันนั่นเด้อายไม่มีความหมายเลยหรือความรักเรา อายจากน้องไป รู้ไหมว่ามันเหงา โธ่เอ๋ยสองเราจากกันไม่ได้สั่งลา ฝนจากก็ยังมีลมมาเชยแต่พี่จากเลยไม่เห็นสักคำว่าจา จากไปแล้วไปรับไม่กลับคืนมา จังลืมวาจา ที่รักฮักปานจากลืนฝนขึ้นก็ยังมีลมตองฝนขึ้นก็ยังมีลมตองหัวใจเศร้ามองแนวไปบ่สั่งความผิดหวังจะมาลืมแท้ๆหายาแก่แม่นบ่มีจำได้มีแนวคนตัวกันย้ำนอนยังฝันว่าสิเห็นหน้าเจ้าที่เด่นบ่เศร้าคิดถึงอายคิดถึงอาย บ้านเหลืองเป็นช่อดอกพุนบ้านเหลืองเป็นช่อดอกจันนั่นก็สีส้มแก้มแดงดอกกระแบสีม่วงแอบแฝงดอกงิ้วป่าสีแดงธรรมชาติสร้างมาดอกเอ้ยดอกไม้บานป่าดอกเอ้ยดอกไม้บานป่าอยู่อีสานนั่นนะอ้อนส้นดอกสะแบงดอกผักติ๋วมาต้มมาแกงดอกผักติ๋วมาต้มมาแกงหอมดอกพักกาแยงเอามาต้มใส่ปลา เชิญเด้อค่ะฉันไปบ้านหน้าน้ำข่อยไปบ่ไปกินต้มปลาคอไปกินซุปบักมีดีแท้พอลุงบ่อยากยุ่งเด้อพออีสานเอาไปเบิ่งเอาของกินทินอีสานไหลหล่นควนใจกว้างเมืองอีสานบ้านป่าเชิญไปเบิ่งเถิดหน้าไปกินก้อยไข่มดแดงผักกะแงงหอมมวนเต็มพุงผักกะแงงหอมมวนเต็มถุงอ่อนซ้อนดอกผักบุ้งบานเขาตามห้องดอกผักตบดอกผักขันจองดอกผักตบดอกผักขันจองไปเก็บมาจากห้องกินกับตำบักหุ่ง ลุงเอ้ยป้าฉันไปบ้านหน้าน้ำข่อยเบิ่งแน่ว่าท่อนแต่สีเว้าหลายแท่เครื่องกินกบเขียดห้องตามทงย่ำฝนคนบ่ทันเคยเห็นไปเบิ่งเอาเด้อค่ะชาวนาอีสานบ้านข่อยฉันไปกินลาบก้อยแกมผักกระโดนนี่ล่ะคืออีสานบ่จนนี่ล่ะคืออีสานบ่จนเขาบอกกับทุกคนว่าบ้านข่อยดีดี บ่มีความจนความหายบ่มีความจนความหายบ่มีอันตรายคนอีสานใจใหญ่ขึ้นไปอย่าลืมเด้อไก่ย่างข้าวเหนียวกิ แม่นใส่แก้มแซมตำบักหุ่งอย่าลืมเด้อพ่อใหญ่ ผู้ใดสิไปกะเชิญเด้อกะเชิญเด้อ เท่านี้นา เขียวภูเวียงเมืองไดโนเสาร์ใหญ่ คิดเห็นเด้อพ่อใหญ่ คิดเห็นคำพ่อแม่เว้าคนเฒ่า เพิ่นสั่งสอนแสนอาวรณ์ เอ้ย เอ้ย นอ ละนอ มาจากจาบทบั้นแสนลำพันตั้งแต่เก่า พ่อแม่เฒ่าแก่แล้ว คุณแก้วมากหลาย ลูกหญิงชายแม่เพียรเลี้ยงหลายคนจนหัวใหญ่ ตั้งแต่อ่อนเยาว์วัย ผู้เพิ่นให้กำเนิดแล้ว คราวนั้นจั่งเกิดมา คุณแม่ทอแผ่นฟ้าหนักเกิงภูผา หาแนวซาแนวเสงเปรียบปูนบ่มีใด คิดอะไรนำเจ้าข้าวถือผ้าท้องใหญ่ ไปทางใดก็เมื่อยล้า คาท้องย่างบ่หัน คุณแม่นั้นกว้างใหญ่ไพศาล เข้ามาถือผ้ามานตั้งครรภ์อยู่ในท้อง ประคองตัวไว้ไปมาท้องแก่ แลเห็นหน่วยบักพร้าว น้ำลายย้อยว่าหลั่งลง ว่าลือสมเหลียวเห็นน้ำลายเหี่ย เห็นบักเขืออยู่ต้น น้ำลายย้อยใส่ขี้ดิน ทรมานตลอดสิ้น คราวเมื่ออยู่ในครรภ์ แรมวันไปจนครบ 9 เดือนนอจนเคลื่อน 10 เดือนได้หลายวันท้องลั่น คลอดออกจากในครรภ์ ใจกะสั่นเมื่อยล้า คาท้องจองฟ้า เลือดเต็มขาไหลย้อยลงแดงปานน้ำคั่ง นั่งอยู่ไฟกินน้ำฮ้อน นอนแป้งแม่สะแนน แขนหูกวยต้นแตน ต้นแตนกวยแกงแลงมา คุณบิดาเหลือหลายทอภูเขากา เลี้ยงลูก คุณบิ ดาเหลือหลายทั่วผู้เขากาเลี้ยงลูกมากินจูดูแล จนว่าใหญ่น้ำนมไหลจนเราให้ดื่มกินเลือดในอกตลอดสิ้นผสมอยู่ทางใน ไหลออกมาเป็นน้ำนมแม่ชิงเพียนเลี้ยงตกกะวินเวียนหน้าตาลายบ่เห็นหุงพุ่มกะไล่หอดทองไฟหอนจูดเผา ยากหลายเด้ ยากครอบเลี้ยงลูกเต้าเข้าเมื่อยังเล็กเข้าเป็นเด็กแม่ถนอมต่อมตุ้มคุณบิดามาหุงน้ำกันทั้งคู่ พ่อเป็นผู้วิ่งเต้น เข็นไม่ให้ผู้แม่ค่อยดูถนอมเลี้ยงไว้ไปมาอุ้มหอนนอนบนกลางมันมุงนุ่งหินบ่ให้กินพ่อไปหาเอาสิ้นเศร้าคำแรงง่ายเป็นหงโพหงไส้ ก็ขวมเอาไว้อุปไมยคือน้ำนาที่หลวงกวงใหญ่คือแพร่ไหลไปอยู่ข้างวังกวงว่าลองลอย ยากหลายเด้ ยากครอบเลี้ยงลูกน้อยสัวสิใหญ่เพียงลุงสัวสิสูงเพียงป่าคุณบิดาเหลือแล คุณพ่อแม่มันหนักทอแผ่นฟ้า บิดานั้นทอแผ่นดินตอบแทนยังบ่สิ้นคุณพ่อแม่มีหลายหูตาลายแก่ชรามาแล้วไผผู้ลืมคุณแก้วมันดาพ่อกับแม่ คือแพ้ไหลไปอยู่ข้างวังกวงว่าอ้างหินเกิดเป็นชายบวชให้ยังบ่สิ้นคุ้มค่าแต่กินนมยังลีสมพอดีที่คุณของทานเป็นผลทานพระลาสร้างนำกุศลแถมทรง อานิสงส์พ่อแม่นำยังสิได้ว่ารับเอาสิเป็นเงาไปคำทางสวรรค์สันสีคุณพ่อแม่มันละมีดังนี้เด้อหลานน้อยให้เจ้าเด้อหลานน้อยให้เจ้าใส่เป็นเงา เอ้ย เอ้ยน้อ ละน้อ พระคุณของแม่ใหญ่หลวงพระคุณของแม่ใหญ่หลวงพวกเราทั้งปวงกราบไหว้บูชาเทิดทูนพระคุณมารดาจนกว่าชีวาจะหาไม่เทิดทูนพระคุณเอาไว้บุญเราจะได้นำไม่เสื่อมคลายบุญเหลือ หลายนำนมมาเลี้ยงให้ไทยเฮาพากันเติบใหญ่เป็นหงพ่อหงใสให้สนคนนั้นให้ชื่อจำพระคุณยิ่งใหญ่ให้พากันเชื่อพระคุณมากเหลือคือคุณแม่คือคุณแม่ โรคเอดส์โรคอันตรายโรคเอดส์โรคอันตรายเป็นแล้วต้องตายไม่ว่าชายหรือหญิงเป็นแล้วต้องตายจริงๆไม่ว่าผู้หญิงหรือว่าผู้ชายเป็นแล้วต้องตายแสนทรมานสิ่งนี้จากหน่วยราชการจะขอวอนวานไปทุกแห่งหน ขอบอกไปทุกตำบลขอให้ทุกคนจงป้องกันภัยเหตุอันตรายขยายวงจรเหตุอันตรายขยายวงจรถึงยามนอนยามรวมให้หมู่เจ้าสวมนวมถุงยางออกเที่ยวยามไปเงี้ยวใส่ก้นใส่ก้นและใส่ก้นใส่ก้นไปหาหมุนสิ่งบ่ดีที่ไหนท่วงทีเด้อพ่อบักเติงหมู่เจ้าอย่าเลิงระวังไว้ระวังไว้โรคเอดส์โรคอันตรายโรคเอดส์โรคอันตรายเป็นแล้วต้องตายไม่ว่าชายหรือหญิงเป็นแล้วต้องตายจริงๆหากเที่ยวผู้หญิงไม่สวมถุงยางคงไม่มีทางรักษาได้เลยโรคเอดส์ถ้าขยายวงจรคงตายแน่นอนคงไม่มีเหลือถึงหมอจะช่วยจุนเจือคงไม่มีเหลือคงไม่มีทางคงสวมถุงยางไว้ป้องกันภัย เลิกเที่ยวเลิกเล่นสับสนชีวิตของคนมีค่านักหนาเป็นแล้วมันมีหยุกยาเลิกเล่นเถิดนาเลิกกินเลิกเที่ยวรักเดียวใจเดียวกับครอบครัวเรารักเดียวใจเดียวกับครอบครัวเราอย่าไปเมาไปมั่วมาติดครอบครัวสิตายถึงซื่อๆให้เจ้าจื้อไว้แน่พี่น้องพี่น้องและพี่น้องพี่น้องอย่ามามัวเรื่องผู้หญิงนี่คือเรื่องจริงให้เลิกกินเลิกเที่ยวรักเดียวใจเดียวก็พอแล้วก็พอแล้ว เชิญเที่ยวหนองบัวลำพูเชิญเที่ยวหนองบัวลำพูเชิญท่านไปดูวัดหลวงปู่ขาวแผ่นดินเด่นสวยสกาวาหลวงปู่ขาวคือที่สำคัญเขาเรื่องลือกันทั่วจักรวาล ทำสวยคือเอราวัณทำสวยคือเอราวัณดุจดังสวรรค์เชิญเที่ยวเถิดหนาหากท่านได้ผ่านไปมาไปทัศนาแวะดูกันได้สมบัติของประเทศไทยแวะดูกันได้ทำเอราวัณภูเก้าหรือภูพันธรรมจะขอแนะนำมีเขื่อนหน้าผาหากท่านได้ผ่านไปมากินข้าวหน้าผานั่งมองดูเขื่อนดิฉันขอเตือนให้ท่านควรจำมีสารพระนาและส่วนพวกเราทั้งปวงกราบไหว้บูชามีทั้งประวัติเป็นมาพระบ่อพระตา ท่านเป็นกลุ่มก่อน้องบัวนั่นล้อคือกาบแก้วบัวบานน้องบัวนั่นล้อคือกาบแก้วบัวบานเป็นเมืองโบราณสร้างมีมาตั้งแต่ภูขึ้นไปผู้มีน้ำลุก ขึ้นไปผู้มีน้ำตกเท่าโต เท่าโตเท่าโตเท่าโต สวยโกดังสวรรค์มีสองอันปูลุกดำพร้อมให้ถนอมรักษาเอาไว้สมบัติของไทยมีโดนแล้วมีโดนแล้ว
เป็นไงพี่น้อง ค่ะ อันนี้คือเยาวชนส่วนหนึ่งที่ หันมาสนใจ ภูมิปัญญาท้องถิ่นภูมิปัญญาไทยบ้านเฮากับฝากกับพี่กับน้องไว้หากพี่น้อง ยังมองเห็น ภูมิปัญญาเหล่านี้เป็นคู่บ้านคู่เมืองเป็นมรดกของชาติก็ให้สนับสนุนลูกหลานผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่น คันบ่มีผู้สนับสนุนกับบ่มีความหมายเรียนมาแล้ว คันพี่น้อง สนใจให้ความสำคัญ ลูกหลานเฮาก็มีกำลังใจในส่วนหนึ่งที่จะ อนุรักษ์ไว้นะคะฝากกับบ้าน เทพคีรีฝากกับบ้านไกลเลียนเคียงหากลูกหลานเฮา หักด้านนี้แม่ศรีก็ยินดีต้อนรับอยู่ตลอดเวลาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะมื้อนี้ดิฉันได้เชิญอาจารย์สมบัติซึ่งเป็นผู้มีความรู้ความสามารถเป็นปรมาจารย์ผู้หนึ่งอยู่ทั้งเมืองอุดร พี่น้องบ้านเฮาไปหา เพิ่นบอกว่าเงินกับบ่มีดอกแม่ศรีมีเงินอยู่ 7-8 พันบาท เอาลูกศิษย์ลูกหาไปซอยแน่ ในนาม บ้านเทพมหาแล้วแต่แม่ศรีสิกรุณาค่ะ มีเงินอยู่10,000 กว่าบาท นะคะมีเงิน10,000 กว่าบาทเฮาเก็บครอบครัวละ50 บาทเพิ่นว่าจักสิได้ซ้ำใดผู้ข้าก็ อนุโมทนาสาธุการว่า ในชาตินี้เกิดมาเป็นศิลปินหน่อยหลาย กะบ่ได้ตีกันหน่อยหลายกะบ่ว่าแต่พี่น้องเฮาไปฮอดไปถึง เพราะฉะนั้นพี่น้องก็เลยบอกว่าคันแม่ศรีว่างก็อยากเชิญแม่ศรีนี่ละไปซอย จริงๆว่าสิเอาลูกศิษย์ให้เพิ่นนะคะลูกศิษย์ก็มีหลายอยู่ซุมว่างงานก็หลาย ผู้นำเพิ่นไปเพิ่นก็เลยว่าคันแม่ศรีว่างก็อยากเชิญแม่ศรีไปซอยก็เคยมาซอยช่วงหลวงปู่เพิ่นมรณภาพเนาะเพิ่นก็เลยว่ายังคิดฮอดแม่ศรีบ่เศร้าจักเทื่อแม่ศรีก็เป็นคนมักหย่องจักหน่อยเด้ เพิ่นว่าเพิ่นคิดฮอดซื่อๆก็ขอมาวันต่อไปมื้อนี้ถือว่าแม่ศรีมาเป็นเจ้าภาพมาอนุโมทนาสาธุการนำกองมหากฐินสาธุเกิดชาติใดก็ให้ผู้ข้าได้เป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องไทยบ้านเฮานี่แหละเนาะเกิดชาติใดก็ให้เห็นพระเมตไตรเกิดชาติใดก็ผู้ข้าได้เกิดในศาสนาพุทธ ให้เห็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เห็นแต่สิ่งที่ดีๆว่าซั่นผู้ข้าว่ามื้อนี้ก็เลยมาขอทานเสียงคันสิมาผู้เดียวก็ย่านพี่น้องบ่ม่วนก็เลยโทรศัพท์หาอาจารย์สมบัติซึ่งเพิ่นก็เป็นอ้ายเป็นชายเป็นปรมาจารย์เป็นครูบาอาจารย์ผู้หนึ่งอยู่ทั้งเมืองอุดรลูกศิษย์ลูกหาเต็มบ้านเต็มเมืองคือกันกับแม่ศรีจึงได้เชิญเพิ่นมาก็เลยบอกว่าอ้ายเงินบ่หลายเด้อลำบ่โดนดอกลำ5-6 ทุ่มก็เศร้าดอกคันบ่มีคนคันเพิ่นมีผู้ฟังเฮาก็ให้เพิ่นขอเอาคันเพิ่นบ่อยากฟังเฮาลำจักชั่วโมง2 ชั่วโมงเพิ่นนี้เฮา
ผู้ข้าก็บุญหลายจังมาเห็นพี่เห็นน้อง ชาวบ้านเทพ เมื่อนี้ก็โอกาสดีนะที่ท้องมันมีร้านงานบนอื่นก็บ่ไปดอก เพราะว่าแม่ทองศรีเพิ่นโทรไปหาก็ต้องมา ชีวิตของหมอลำหากินจ้างก็มา เอิ้นซื่อๆก็มา หาซื่อๆก็มาจ้างคันว่าจ้างเอาหลาย เป็นจังซั่นพอ มีการ ลดรอนลดหย่อนผ่อนผันคือกันครับบ่เป็นหยัง มื้อนี้ผู้ขาก็มาทำบุญ เอาเสียงนี่ละทำบุญ โอ้ โอ้ ละนอ แล้วสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังยังแก้วสัมปการ สาธุเด้ออันตรายอย่าสิได้มาพานแล้วมารหายอย่าสิมาประจนขอให้คุณเอ้ยคุณคุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์คุณศีลคุณทานอยู่ในวัดในว่าจงมาปกมาบังจงมากัง มาเหลื่อม มาเทียม ไว้ โอ้ นอ ลาเอ้ยสุดแล้ว ลาเป็นว่าเดินนายสาธุเด้อข้าขอนบนอบนิ้วแก้วเกศหน้าโถ คุณพุทโธธรรมโมสังโฆด้วยสามดวงแก้วข้าปะนมมือแล้วอัญชุลีก้มกราบผู้ขายกใจเก่าให้มาอุ้มเรียบงำจะลำวันนี้เวทีโตตอบความใดผิดใดสอบขอให้มาเติมแต้มแถมให้ใส่น้ำอย่าได้ผิดตอบทำคำเก่าเฮาลำขอให้จำใจจดจกจื้อดีเสียงแจ้งให้พี่แห้งห ลำกับพญาดีมีสง่าคุณเทวาเทพไทยมาให้เติมเติมเวลาผมสิเริ่มย่อยกทบขาขอให้มาสู่ของบอกสิลำวันนี้อย่าได้มีแนวของสมองไว้ใส่สองจังว่ามองลำขามาแถมถึงแถมให้มาติดต่อแถมเติมเติมบัคลาตลอดทั้งคนพระจะได้ไกลลาข้างอย่าได้มีค่าข้างลำก่อนซ้อนเรื่องให้เสียงดีเด่นด้วยสวยบ่ลำผู้ขานบทุกกำคนพานาลายคุณพระไพเพิ่งผมยกอนบยอนิ้วให้เจ้าผิวเพชรคุมลังคุมขันแข็งมือนี้ข้าสะแดงอย่าได้วิพาทพังตั้งบ่อนอนแขนอย่าได้อุกอังแค่เน่นอังข้าข้อว่าให้หมอไปหมดพดลองกองขึ้นจะได้ขึ้นมาเกี่ยววนเยี่ยงของเก่าขอคนพ้นถัดเจ้าโหเท่าทางสอนให้มาสู้สักสอนอย่าได้อ่อนนี้ลำก่อนคุณครูบาอาจารย์ปฏิภาณหานกาและนำข้าพเจ้าเติมเต็มต่อทั้งคุณแม่คุณพ่อขอให้มาเยี่ยมกุมความเก่าอย่าเหงาสำหรับข้าพระเจ้าว่าประมาทมารดาขอให้มาเด้อนำช่วยกำลำก่อนจะติดในก่อนว่าอันใดไปน่าจะดมค่าความเก่าแม่นผู้ใดสิเข้ามากะแข่งขันตลอดเบิดทุกท่านลองใช้คาถาอย่าได้มากายติดท่อในไหวก่อยก่อยตัวของข่อยเข็ดความสงสาไปสิลองวิชาอย่าได้มาอยู่ไกลไกลห่างห่างนี้ขอให้ผู้ขาดีดีเด่นเข็นจัดอย่าได้ติดข้าก่อนอ่อนปลายเสียทายข้าพนมมือไหวถวายพรกงใสให้มาสู้สักไก่เปได้เลื่อนไหลอย่าให้ไปสู่ใดในเรื่องทั้งลำสิทำจังบาดดอกว่าก่อนกูมีอย่างอย่าให้เสียงอำบึงถึงตอนฟอนยังให้ถูกทางพาด้วยกว่าอีฟอนดอนขาอย่าให้ไว้ให้ซาถูกทาพองามว่าก่อนทำก่อนแพ้แต่ไปถึงทนอย่าได้สนละวนหนุ่มลุงหลังหูกังอย่าลงหน้าลงหลังขอให้ไหลเรื่องของว่องไว้วาดไว้ว่าอันใดก็ให้ได้ไว้นึกตึกตอกมีสมองปัญญาทาไว้ไว้เหี่ยวขออย่ามีไปสบพลำเหี่ยวเพียวยังให้แข็งแรงหัวเสาจะมีลาสัมทอยฟังดื้อเจ้าคนพอศรัทธาฟังเด้อเจ้าคนพอศรัทธามือที่เป็นเวลาของบุญพวกเจ้าพากันตกกันเต่าสร้างน้ำทำบุญเพื่อประสานอดหนุนตัวเองนอพอหวังเอาบุญติดต่อเติมเติมย่ำตายมือนี่คนมาหลายเต็มบ้องเป็นมืดมันเป็นยืดเนิดร้อนนังสนามจากบ้านไหนก็ตามลังไหลมาสู่จากว่าผู้ใดอยู่บ้านไกลบ้านไกลจากไปอยู่บ้านใดซอแสอังทั้งพวกอื่นพวกนั่งลำเบียบเรียบดีพอ ว่ามื้อนี้มีหมอลำสมโภช มาฟังกันตั้งโกศ เอาอังยังอยากกะจังให้เพิ่นบุญหลายศรัทธาญาพอ ผู้เพิ่นสร้างเพิ่นก่อกองการกุศล จังว่าสมกับคนมาเห็นมาแห่ มีผู้เฒ่าผู้แก่มากนักอักโข มาฮอดแล้วก็จะฮ้อฟังลำ อย่าปากบ่ลำนี่ก็หากหมอไม่เต็มที่ ลำก็บ่ทันดีศรัทธาญาแม่ ขอนำเจ้าไว้แน่หมอไม่เต็มทน ขอประกาศทุกคนฟังลำรอผ่าน เพราะว่าใจคิดการลำสู่ไม่ไว้ก็ยังบ่ทันปานใด ขอเตือนไว้ก่อน หมอสมบัติยังอ่อนในเรื่องการลำ ให้คอยฟังไปนำ อดออมทนอยู่บ่คือหมอลำหมู่ดอกหมอลำก่อน ตกวันสอนก็สิสอนทำนองหลายแบบ มีบ่อนเลิกบ่อนแลบบ่อนเฮบ่อนฮา บ่ได้บอกดอกหน้าก่อนในมีอยู่ บังมาลำใส่ผู้ขาทาทั้งเสียง เป็นเรื่องหมอลำเองสิลำไปดอกบ่หาแต่ได้บอกไม่ต้องสงสัยก็สิคอยลำไปให้ฟังบ่ยาก อย่าสิพากันปากทั้งหน้าทั้งหลัง ก็ให้ตั้งใจฟังอดเอาไว้ก่อน สอดบ่อนอ่อนก็สิอ่อน บ่อนแข็งก็สิแข็ง ก็สมบัตินี่เรียนมาแล้วพอแฮง อย่ามาผิดห่วง การลำสาดลำช่วงลำสู่ลำซิ่ง หมอสมบัติชอบตั้งแต่ผู้หญิงสนใจเข้าใส่ ชอบแต่หมอใหญ่ๆ สวดสวดโนโน ชอบจังหิมคนโบทอออกเตาห่านสู่บ่ได้กะสร้าง บ่เกิดบ่เคียง จะมีชื่อเสียงสนใจลำใจ แต่ผมเป็นหมอมา